อี พี นี้จะเล่าถึงว่าโบรกเกอร์ Axi ดีไหมทำไมถึง ใช้ Axi นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเราจะอยู่กับ Axi ยาวๆนะครับ ก็คือในส่วนของการสอบกองทุนนะครับผมเราจะใช้โบรกเกอร์ที่ชื่อว่า Axi ในการสอบกองทุนครับผมเบื้องต้นเนี่ยเราไปรู้จักกับ Axi ก่อนครับผมว่า Axi นั้นเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของคะแนนความน่าเชื่อถือในส่วนของ Wiki เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ Axi เนี่ยเป็นสัญชาติออสเตรเลียนะครับ ก็คะแนนเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดสามศูนย์ ซึ่งมากกว่า XM อีกนะครับ Axi เนี่ย คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของต่างประเทศเนี่ยคนใช้ Axi ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขาเป็นโบรกเกอร์มายาวนานตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ครับผมคะแนนก็ตามนี้ครับผมใบอนุญาตเนี่ยมีนะครับอ่ะใบอนุญาตมีโบรกดำเนินมาแล้วใน สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของชื่อของเซิร์ฟเวอร์ก็จะตามนี้ครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ location ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็มีใบอนุญาตทุกอย่างครบนะครับ นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจกับ Axi ครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ไปทำความรู้จักกับ Axi เพิ่มเติมกันครับผมในส่วนของข้อมูลเว็บไซต์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ คุณผู้ชมสามารถพิมพ์ Axi แบบนี้แล้วก็ดูใน Google ได้เลยนะครับ แต่อันนี้คือเป็นบัวชัวนะครับจากทางทีมงานส่งมาให้นะครับทำความรู้จักกับ Axi ครับผม Axi เนี่ยนะครับเป็นโบรกเกอร์นะครับที่ให้บริการในการเทรด Forex มีนะครับคนใช้งานเนี่ยหลายหมื่นคนกว่านะครับหนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกก็คือแบบว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีหลายหมื่นคนครับผมก็ร้อยประเทศนะครับผมก็ใช้ในส่วนของ Axi อยู่นะครับดังนั้นเนี่ย Axi เนี่ยเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยตัวของเขาเองแล้วเพราะว่าใบอนุญาตอะไรแบบนี้เขามีครบเลยครับผมแล้วก็เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด license ก็คือที่ประเทศ ออสเตรเลียครับผมที่ซิดนีย์ครับผม license ต่างๆนานาครบทุก license ครับผมในการให้บริการนะครับ มีการไปเปิดสาขาในจีนด้วยนะครับ แล้วก็ขยายไปยังเยอรมัน ละตินอเมริกาตะวันออกกลางนะครับ ให้บริการผลิตภัณฑ์เนี่ยมากกว่า สามสิบ ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็มียอดปริมาณซื้อขายต่อ หนึ่ง เดือนมากกว่า หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐนะครับทำให้ติด top สิบ นะครับผม Global เอฟ เอ็กซ์ Provider นะครับ เรื่อง license เรื่องอะไรแบบนี้ครับผมในส่วนของ Axi เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Manchester City ครับผม ขนาดนี้แล้วครับผม ถ้าเกิดว่าเสียอะไรมาเหมือนว่า City เสียด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่อัดเต็มเรื่องความน่าเชื่อถือ แล้วก็เรื่อง license ต่างๆนานาครับผมมีโปรแกรม loyalty ต่างๆ เยอะแยะมากมายครับผม แล้วก็มีรางวัลต่างๆ เยอะแยะมากมายเช่นกันครับผมเนี่ยได้รับรางวัล Most Innovation นะครับ Trading Technology นะครับ ที่ประเทศ ยู เค นะครับ ทีนี้รางวัลมีอะไรบ้างนะครับเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเรียกว่ารางวัลเยอะแยะมากมายครบถ้วนนะครับ Axi เป็นทีมงานระดับโลกที่ดำเนินงานจากสำนักงานนะครับทั่วโลกเนี่ยแปดแห่งครับผมได้รับความไว้วางใจกว่าร้อยประเทศนะครับจากเทรดเดอร์อย่างเราๆนะครับออฟฟิศเนี่ยมี ยู เค นะครับไซปรัสนะครับ ยู เอ อี นะครับมาเลเซียนะครับฟิลิปปินส์สิงคโปร์นะครับแล้วก็เซาท์แอฟริกานะครับ Head Office เนี่ยก็อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับได้รับใบอนุญาตนะครับการควบคุมแล้วก็เชื่อถือได้ครับผมใบอนุญาตเนี่ยเป็นของ ยู เค นะครับแล้วก็อาหรับอิมิเรตส์นะครับไซปรัสนะครับออสเตรเลียนะครับแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับเรียกว่าครบถ้วนเรื่องใบอนุญาตเลยครับผมอ่ะนี่คือ partner ของในส่วนของ Axi ครับผมก็คือ Manchester City นะครับในส่วนของบัญชีครับผมมันจะมีความแตกต่างจาก XM กับ Exness นิดนึงก็คือในส่วนของตัวบัญชีครับผมมันจะมี Standard Premium แล้วก็ Elite เราตัด Elite ไปเลยนะครับเพราะว่ามันต้องฝากเนี่ยครับผมก็ฝากเงินสะสมไปเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโฟกัสที่ Standard แล้วก็ Premium ตอนนี้ผมใช้บัญชี Premium อยู่นะครับทำไมถึงจะใช้บัญชี Premium เพราะว่าบัญชี Premium เนี่ยมันมีในส่วนของ Micro Lot ด้วยในการที่ผมจะเทรดในบัญชีเดียวกันนะครับในส่วนของ Standard เนี่ย spread ขั้นต่ำ ศูนย์จุดสี่ pips นะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นไม่มีฝากขั้นต่ำไม่มีนะครับผลิตภัณฑ์นะครับก็ตามนี้เลยครับผมเรียกว่า สองร้อยยี่สิบ คู่เงินโลหะคริปโตหุ้นโภคภัณฑ์อะไรแบบนี้ได้หมดเลเวลเลจสูงสุดเนี่ยจะเป็นหนึ่งต่อพันนะครับแล้วก็ในส่วนของระดับ stop out อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระยะเวลานะครับบัญชีทดลองเนี่ยประมาณ สามสิบ วันนะครับใช้งานกับ อี เอ ได้เทรดบนมือถือได้ วี พี เอส ได้สำหรับใครที่จะ run robot ครับผม วี พี เอส เนี่ยก็สามารถช่วยได้นะครับส่วนตัวผมใช้บัญชีพรีเมียมอยู่นะครับก็คือฝากเงินขั้นต่ำเนี่ยห้าร้อย ยู เอส ดี ซึ่งผมจะเทรดบนบัญชีนี้แหละครับให้คุณผู้ชมดูนะครับเงื่อนไขหลายๆอย่างของ Axi เนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับก็สำหรับคุณผู้ชมที่ทุนน้อยเนี่ย Axi อาจจะไม่ค่อยได้เหมาะเท่าไหร่แต่นะครับคุณผู้ชมทำไมถึงเลือก Axi เพราะว่าในส่วนของ Axi เนี่ยเขาเปิดให้เราเนี่ยไปสอบกองทุนกับเขาด้วยเงินเริ่มต้นเนี่ยประมาณนะครับห้าร้อย ยู เอส ดี สำหรับในส่วนของเฟสแรกนะครับมันจะชื่อว่า axi select เดี๋ยวตัว axi select เนี่ยผมจะทำคลิปแยกอีกหนึ่งทีเบื้องต้นเนี่ยรู้จักกับทาง Axi กันก่อนผมว่า Axi เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ตัวนี้กับผมผมจะเล่าใน อี พี ถัดไปกับผมในส่วนของ axi select ตัวนี้กับผมเป็นของเด็ดที่ผมเลือกใช้ Axi เลยเพราะว่าเราจะเอาเงินห้าดอลลาร์นั้นไปแลกกับเงินหนึ่งล้านดอลลาร์แต่มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าทำยังไงถึงจะได้หนึ่งล้านดอลลาร์มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปหน้าครับผมสำหรับในส่วนของ Axi ดีหรือไม่ดีก็ตามนี้ครับผมซึ่ง Axi เนี่ยมันจะมีอาจจะมีบางอย่างที่ จำกัดในหลาย ๆ ส่วนแต่นะครับตัวที่น่าสนใจที่ผมเลือก Axi เพราะผมจะสอบกองทุนกับ axi select นั่นเองครับผมก็เลยจำเป็นต้องใช้โบรกเกอร์ของ Axi นั่นเองครับผมหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะให้คำตอบคุณผู้ชมได้นะครับผมว่า Axi น่าเชื่อถือไหมมันจะเชิดเงินเราหรือเปล่านะครับหรือว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะครับในส่วนของบัญชีเนี่ยมันอาจจะแบบมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างในส่วนของบัญชีพรีเมียมในส่วนของ Standard ก็จะไม่มีฝากขั้นต่ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นมือใหม่เบื้องต้นเนี่ยสำหรับคนที่ทุนไม่ได้เยอะมากเนี่ยอาจจะต้องแบบ XM หรือว่า Exness ก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกัน อี พี หน้ากับ axi select ครับผม